ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่จดจำนักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น
ครับวันที่สิบห้า นะครับ วันนี้
คุณภาพและงานสร้างก็ถือเป็นเรื่องแรกค่ะซึ่งคุณบุษรัตน์นะคะก็ได้กลับมากู้ชื่อเสียงครั้งสุดท้ายในวงการบันเทิงได้
สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับเปลี่ยนตัว
เมื่อเล่นละครจากวงวงที่แมนช่องสามซึ่งช่วงเวลานั้นนะคะกำลังฮิตที่จะบูมละครพื้นบ้านเหมือนกัน
มิเตอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ
คุณบุษรัตน์ได้เล่นเรื่อง
ก็ มาทดสอบนะครับก็ผมจะใช้ไฟฉายนะครับ
แหวนมรกตจนได้รางวัลดีเด่นทางทีวีครั้งที่ แปด หรือรางวัลเมขลาซึ่งคุณบุษรัตน์เข้าตากรรมการในสาขาผู้แสดงนำดีเด่นหญิงละครประเภทสนับสนุนนิยายพื้นบ้านจากละครเรื่องแหวนมรกตหลังจากได้รางวัลแล้วนะคะ
ก็ เปิดไฟสูงนะครับไฟสูงสังเกตว่ามิเตอร์นะครับจะขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ถ้า
คุณบุษรัตน์ก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการค่ะ
โอเคนะครับ ผมหรี่ไฟลงนะครับ หรี่ไฟลงมันจะกระดิกกระดิกนะครับ อันนี้ อันนี้ขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าใช้ผมโหมดนะครับ สมุดสีแดง สีเขียวนะครับ หรือโหมดอินฟราเรด คลื่นสีม่วงนะครับ ก็ ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำ นี่ที่ไฟต่ำ โอเคนะครับ เข็มขึ้น นะครับ ปกติเลยนะครับ โอเค